ในการทำเค้กชันดอกมะลิ คุณจะต้องมีส่วนผสมต่อไปนี้ สำหรับเค้กโกลอนแป้งเค้ก2ถ้วยตวงลบผงฟู2ช้อนชาลบเกลือ1/2ช้อนชา ลบ1/2เนยจืด1ถ้วยตวง ที่อุณหภูมิห้องลบน้ำตาลทราย1ถ้วยตวงลบไข่ฟองใหญ่3ฟอง ที่อุณหภูมิห้องลบวานิลลาสกัด1ช้อนชาลบนมสด1/2ถ้วยตวง ที่อุณหภูมิห้องลบ1/4ใบชามะลิ1ถ้วย บดละเอียด สำหรับฟรอตติ้งโกลอนเนยจืด1ถ้วย ที่อุณหภูมิห้องลบน้ำตาลผง4ถ้วยลบเฮฟวีครีม1/4ถ้วยลบวานิลลาสกัด1ช้อนชาลบใบชามะลิ1/4ถ้วยตวง บดละเอียด วิธีทำ 1. เปิดเตาอบที่ 350 เปอร์เซ็นต์ CF 180 เปอร์เซ็นต์ CC จาระบี และแป้งเค้กขนาด 8 นิ้ว 2 ถาด 2. ในชามขนาดกลาง ตีแป้งเค้ก ผงฟู และเกลือเข้าด้วยกัน 3. ในชามขนาดใหญ่ ตีเนย และน้ำตาลด้วยเครื่องผสมไฟฟ้าจนสีอ่อน และฟู ประมาณ 3-4 นาที 4. ใส่ไข่ทีละฟอง ตีให้เข้ากันหลังจากใส่แต่ละครั้ง ผสมวานิลลาสกัดลงไป 5. ค่อยๆ ใส่ส่วนผสมของแป้งลงในส่วนผสมของเนย สลับกับนม โดยเริ่มและลงท้ายด้วยส่วนผสมของแป้ง 6. พับใบชามะลิป่นลงไป 7. แบ่งแป้งเท่าๆกันระหว่างพิมพ์เค้กที่เตรียมไว้ 8. นำเข้าอบประมาณ 25-30 นาที หรือจนกว่าไม้จิ้มฟันที่เสียบตรงกลางเค้กจะออกมาสะอาด 9. ปล่อยให้เค้กเย็นในกระทะเป็นเวลา 10 นาทีก่อนที่จะนำออกจากพิมพ์ และวางบนตะแกรงให้เย็นสนิท 10. ในการทำฟรอตติ้ง ให้ตีเนย และน้ำตาลผงด้วยเครื่องผสมไฟฟ้าจนสีอ่อน และฟู ประมาณ 3-4 นาที 11. ใส่เฮฟวีครีม สารสกัดวานิลลา และใบชามะลิบด แล้วตีจนเข้ากัน 12. เมื่อเค้กเย็นสนิทแล้ว ให้วางเค้ก1ชั้นบนแท่นวางเค้ก หรือจานเสิร์ฟ ทาบรอตติ้งอีกชั้นบนเค้ก 13. วางเค้กชั้นที่2บนฟรอตติ้ง และเกลียบรอตติ้งอีกชั้นบนเค้ก 14. ตกแต่งเค้กตามต้องการ พร้อมเสิร์ฟ เพลิดเพลินกับเค้กชันหอมมะลิโฮมเมดของคุณ